เป็นใหญ่เลยที่
นี่ละชีวิตบ้านๆปิ้งปลาก้อยปลา ผู้บ่าวไทบ้าน
ยกที่
ไทบ้านใดล่ะ
ไปหามาบางหันนี่ นี่อันนี้ปิ้ง ยำบักฮวง
ไอเราก็หาหมานซะด้วยอะดิ
อืม
กลับมาทีนี้ก็โอ้โห
อันอันนี้คนดัง
ดู ดังไฟ
ดังไฟ อาวิท คนก้อย ขั้วเจ็บ แหมาบางหัน อันนี้ไปตึกแหมาบางหันนี่เด้อนี่ นี่ นี่
ต้องไปหามดแดง
นี่ก็เริ่มฟากแล้วบาดนี้ ทำการฟากสิก้อย เริ่มขั้นแล้ว มดแดง
ขึ้นที่บนอะไรวะ
ดังไฟบ่ติดจะบ่เพื่อน
แมน โอ้ ขึ้นนั่นไหม
กูเริ่มหัวจะปวด
ขึ้นเอา
อันนี้ก็เริ่มปิ้งแล้วเริ่มสิไหม้แล้วนี่ เริ่มเป็นปลาอีกำแล้วนี่
นี่มันหมกหัวเลยครับ หมกไข่
โอ้หนาเผ็ด เอาเสียงใส่เลยเด้อ ขึ้นมา
เงี้ยวหัว เงี้ยวเก่งมันนั่นเลยตายมันเงี้ยว เงี้ยวหัวเดี๋ยว
ผมว่าเรียนที่ที่กาว
ลมไปไหว
บ่มไปให้นะ
ปิ้งปลาก้อยปลาตำหุ่งอ้อมไก่นี่แม่ออกข่อย
โอ้ สิมาถ่ายข้อยเฮ็ดหยัง
ปลาตัวปูตัวนี้
อืม
เมื่อเราบอกเพื่อน
แล้วไป ที่ไหนตัวที่บ่เป๋มากอ่ะ
พวกไปตื้ออีกนะไป
คือหยัง
เบียร์
ไปว่างั้น นี่สวนแล้วเนาะ
โอ้บ่รู้เนาะ